สวัสดีค่ะ ส.วสุธรฟาร์ม คลิปนี้จะนำเสนอส่วนต่างๆของฟาร์มไก่เนื้อระบบปิดนะคะ อันดับแรกก็ในฟาร์มที่เราจะต้องมีนะคะ ก่อนที่จะเข้ามาในฟาร์มนะคะ ก็จะมี บ้านพักนะคะ บ้านพัก เจ้าของฟาร์มนะคะ ก็ได้รีวิวไปรอบหนึ่งแล้วบ้านพักนะคะ อันนี้เป็นบ้านพักสำหรับเป็นเรือนรับรองนะคะ แล้วก็อันโน้นข้างๆก็จะเป็นบ้านพักของคนงานนะคะ ด้านข้างของบ้านพักคนงานก็จะเป็นแท้งน้ำนะคะ แท้งน้ำเนี้ยสำหรับ ให้ลูกไก่ได้ดื่มน้ำนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นประตูทางเข้า นะคะ ก็จะมีประตู ทางเข้าก็จะมีประตูปิดเปิดนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปในฟาร์มนะคะ เพื่อจะนำอาหาร ไปเก็บไว้ที่ โรงเรือนด้านโน้นนะคะ อันนั้นเป็นโรงเรือน ค่ะ เป็นโรงเรือน ก่อนที่รถจะเข้าไปที่โรงเรือนนะคะ เราก็จะมี ส่วนที่ต้องทำความสะอาดรถนะคะ ก็เป็นตัวที่ฆ่าเชื้อโรคนะคะ ที่รถ เพื่อ ลดภาวะเสี่ยงและแพร่กระจายเชื้อโรค จากรถนะคะ ล้อรถที่จะนำ อาหารเข้าไปในฟาร์มนะคะ อันโน้นเป็นที่เก็บอาหารนะคะ อันนี้เป็นส่วนของที่จะทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ด้านใน หลังจากที่เราติดตั้งตัวนี้เสร็จนะคะ เราก็อันนี้เป็นประตูทางเข้า เดี๋ยวนะคะ น่าจะล็อกตรงนี้ แล้วก็ อันนี้เป็นประตูทางเข้าสำหรับ คนเลี้ยงไก่นะคะ แล้วก็เจ้าของ ที่จะเข้าไปในโรงเรือนนะคะ ในตัวโรงเรือน ตรงนี้นี่รถจะห้ามเข้า อันนี้นะคะ รถจะห้ามเข้า อันนี้ สำหรับทำความสะอาดคนนะคะ ในการลดแพร่กระจายเชื้อ ก่อนที่จะเข้ามาในฟาร์มนะคะ เราก็จะมีท่ออาบน้ำท่อล้างมือนะคะ อ่างล้างมือแล้วก็ตัวทำความสะอาดทั้งตัวนะคะ ตัวทำความสะอาดเท้าเราก็ต้องใส่รองเท้าบูทก่อนที่จะเข้ามาในนี้ นะคะ ก่อนที่จะเข้ามาในโรงเรือนเลี้ยงไก่ หลังจากเราเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เปลี่ยนรองเท้าแล้วนะคะ เราจะเดินเข้ามาทางนี้นะคะ ในส่วนที่ก่อนที่จะเข้าไปในโรงเรือนนะคะ เราก็จะเห็น เครื่องปั่นไฟขนาดใหญ่นะคะ เครื่องปั่นไฟนี้ก็สำหรับปั่นไฟเมื่อไฟฟ้าดับนะคะ โรงเรือนแห่งนี้ก็จะใช้ไฟ1เฟส จริงๆแล้วต้อง3เฟสถึงจะดีนะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถ ด้วยระยะทางที่เราสร้างโรงเรือนเลี้ยงไก่เนื้อ ซึ่งห่างจากบ้านเรือนผู้คนนะคะ ก็จะไฟฟ้าก็จะแค่1เฟสนะคะ เราจะทดสอบดูก่อนว่า1เฟสจะใช้ได้ผลไหม ถ้าไฟฟ้า1เฟสดับเราก็จะใช้เครื่องปั่นนะคะ เป็นเครื่องปั่น มอเตอร์นะคะ แต่ไม่ใช่อัตโนมัติอันนี้ เหมือนกับ ได้รีวิวไปแล้วก็คือมีคนมา สตาร์ทนะคะ สตาร์ทที่ไฟสำรองตรงนี้นะคะ อันนี้คือที่สตาร์ทเหมือนรถยนต์ ค่ะ อันนี้คือสำหรับปั่นไฟเวลาไฟฟ้าเกิดดับนะคะ แล้วก็ ก่อนที่จะอันนี้มาดูตัวเรือนนะคะ ตัวโรงเรือนก็จะมีก่อนเข้า ก็จะมีที่เก็บน้ำ แล้วก็ที่เปิดน้ำมี cooling pack นะคะ อันนี้เป็น cooling pack สำหรับ ตีน้ำเขาเรียกเป็น cooling pack เป็นรังผึ้ง เดี๋ยวเราเปิดเข้าไปดูนะคะ นี่เป็นรังผึ้ง รังผึ้งก็คือจะมีท่อระบายน้ำลงที่รังผึ้งเพื่อทำความเย็นนะคะ ให้กับโรงเรือนเลี้ยงไก่เนื้อ ให้อุณหภูมิประมาณไม่เกิน 27 องศานะคะ เพื่อให้ลูกไก่เนี่ย ปรับสภาพในโรงเรือนด้วยปริมาณประมาณ 16,000 ตัวนะคะ ก็เลยต้องใช้ระบบ ทำความเย็นด้วย cooling pack หรือรังผึ้งนะคะ อันนี้ให้ดูนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ มันจะมีประตูปิดเปิดเข้าออกนะคะ อันนี้เป็นทางเข้าอีกด้านหนึ่ง อันนี้ด้านข้างนะคะ ให้ดูด้านข้าง อันนี้ เป็นที่ใส่น้ำนะคะ แล้วก็ประตูด้านข้าง เราจะมีประตูด้านข้างตรงนี้ และประตูตรงนี้นะคะสำหรับเข้าไปเพื่อจะ หาลูกไก่ ประตูหนาแน่นมาก เอาไม่ออก เดี๋ยวไปประตูด้านข้างนู้น อันนี้จะรู้สึกว่ามืดนะคะข้างใน อันนี้ cooling pack ด้านข้าง อันนี้ภายในโรงเรือนนะคะ ภายในโรงเรือน ก็ตอนนี้ก็ติดตั้งระบบลายน้ำลายอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ ลายน้ำลายอาหาร อันนี้เป็นลายอาหารกับลายน้ำนะคะ แล้ว cooling pad ก็จะมีทั้งหมด1 2 3 3ด้านด้านข้าง ด้านหน้า ด้านข้าง2ด้านนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นที่กั้น อีกทีหนึ่งตอนเราอนุบาลลูกไก่ นะคะ อันนี้ตัวภายในนะคะ ภายในเดี๋ยวเราเดินไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ด้านข้างสองข้างนี้ก็จะเป็น ลายน้ำนะคะให้น้ำ อันนี้ให้อาหาร แล้วก็ เราจะมีฝ้าเพดาน เวลาเดินนี้ออกมาสวยเลย เหมือนแคทวอล์กเลย เดี๋ยวเรา ด้านหลังนู้นก็จะเป็นพัดลมนะคะ พัดลมที่เราได้นำเสนอไปแล้วนะคะ เป็นพัดลม พัดลมทั้งหมด 12 ตัวนะคะ เพื่อระบายอากาศภายในโรงเรือนนี้นะคะ ให้ได้อุณหภูมิที่สำหรับเลี้ยงลูกไก่ก็คือประมาณ 27 องศานะคะ ขนาดของโรงเรือนก็คือ 16 คูณ 100 เมตรนะคะ เหมือนกับระยะทาง 100 เมตรเลยค่ะ ลองเดินดู จนมันอันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลัง ที่ติดตั้งพัดลม รีวิว ส่วนประกอบต่างๆให้ดูนะคะ อันนี้ที่ใส่อาหาร จากท่อตรงนี้นะคะ จากท่อยาวๆนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นโรงเรือนเลี้ยงอาหารตามที่บอกไปตั้งแต่ข้างต้นนะคะ อันนี้ก็เจาะรูเพื่อจะนำอาหารมาจาก ลำเลียงมาจากในโรงเรือนนะคะ เข้าในท่อนี้ เข้าในท่อนี้นะคะ ก่อนที่จะระบายสู่ ไอตัวนี้ ลายอาหารนะคะ ก็ใส่ในท่อนี้ก่อน แล้วก็ถึงจะระบายในนี้นะคะ ในส่วนของน้ำก็ใส่ท่อนี้ ก็ ไปในลายน้ำจะมีเสาด้านข้างนะคะ แล้วก็เสาตรงกลาง แล้วก็เสาด้านข้างนะคะ จำนวนเสานะคะ จำนวนเสาทั้งหมด เดี๋ยวเรามาดูว่าจำนวนเสากี่ต้นนะคะ 1 2 3 4 5 6 6 7นะคะ 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 26 ต้นนะคะ เสาตรงกลางแล้วก็ ด้านข้าง ค่ะ รีวิวให้ท่านได้ชมกันนะคะ แล้วค่าขนาดก็คือ 16 คูณ 100 เมตรนะคะ สำหรับโรงเรือนเนื้อที่ที่เราใช้นะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ส.วสุธรฟาร์มด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ